เอาเลยครับสำหรับนี้พวกผมจากการที่ channel นี้ครับผมในในสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็อยู่ในรายการตอบแชทคนดูและ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สิบสี่ แล้วนะครับผมก็จะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปชมกันเลยครับคนแรกเลยครับโอ๊ตครับผมสวัสดีครับพี่กายผม เอฟ ซี พี่ครับผมดูทุกคลิปพี่เลยครับพี่รับ add ผมด้วยครับเดี๋ยวผมรอครับพี่รับ add ยังครับขอบคุณครับที่ติดตามทุกคลิปนะพี่กายพี่กายใช่ไหมคะรับ add ด้วยครับติดตามพี่มานานแล้วคลัชเดี๋ยวสรุปผู้ชายหรือผู้หญิงวะเนี่ยแอบรอเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดนิดแต่เฮ้ยรอพี่กายรับ add เสียงไทย <laughs> อย่างนี้ก็มีศพแรกผ่านไปศพสองศพสามค่อยๆผ่านไปวอนรับ add ด้วยนะคะไม่รับขอให้ขอให้อะไรครับดีงามพี่กายรับ add ด้วยจิงี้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 หนึ่งเดือนผ่านไปสองเดือนผ่านไปเฮ้อเฮ้อเมื่อไหร่จะตอบไปง่ำหัวไหมค่ะที่รักที่รักผิดผิดเอ้ยมือไปโดนเซ็นเซอร์ให้ด้วยเฮ้ยขี้เกียจเซ็นเซอร์ปล่อยอย่างนี้แหละหวังว่าคงได้ลงก่อน อี พี ยี่สิบนะเฮ้ยอันนี้แค่สิบสี่เองไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะใกล้ บอกทีอีกเอ้ยอันนี้มีแต่เพลงเนี่ยสงสัยจะหลับตายแล้วเงตอบแล้วเด้อกุลิสราธนมูลพี่กายสวัสดีค่ะรับ add น้อยหนึ่งเดือนผ่านไปฮู้เอ้พี่กายบ้า มีหอนและจิไผ่รอพี่กายรับ add ให้คุกกี้ทำนายกันโคยซื้อดือโอ้ยทำไมมีแต่ บี เอ็น เค ตอบแชทเราเลิกกันไม่ไม่นะซาร่าเดี๋ยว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 ยังไม่ได้ครบมีบ้าจอมซนอีกายรับให้ผมยังพี่กายพิมพ์ผิดอ๋อเกอันนี้ก็พิมพ์ผิดอืหลายครั้งจังวะคายกายหมายปลายหมอเร็วๆสิกายขนขาดเร็วหนึ่งปีแสงผ่านไปกายก็ไม่ตอบกายต่อไปนี้ผมจะเรียกคุณมึงว่าเกเพราะว่าพี่ชอบไปตุ๋ยแอร์ลอสฮะส่งค่ะ <laughs> ไม่รับ add เกเร็วเช้าฟาดฝัก เช้าฟาดผัดฟักเช้าฟาดฝักพัดเย็นเย็นกินฟักหักเช้าฟาดเช้าเช้าฟาด ผัดฟักเช้าพาดเช้าเช้าพาดพอมึงเช้าฟาดผัด เช้าฟาดผัก ฝักฝักฟักฟักซีฮาวสวัสดีครับพี่กายผม เอฟ ซี พี่นะครับพี่ครับตอบหน่อยตอบไม่ตอบกูให้หำเล็กลงไปห้าเมตรก็ยังเหลืออีกห้าเมตรอยู่ดีไงบักหำเอาคลิปลง อี พี แปดด้วยลองถามเพื่อนพี่ว่ายาวไหมรับ add ด้วยบักหำโอ้ครับกูมีเรื่องเรื่องนึงอยากจะถามมึงอะยาวไหมยาว <laughs> เสพเกรียนชาวไทยดีครับพี่กาบเอ้ยกายถามอะไรหน่อยครับทำไงให้มีตังค์ครับจาก YouTube เงียบฟักพี่กายใครรวยกูนี่แหละรวยสิบปีผ่านไปรู้สึกว่า โอ้ยงี้ <laughs> ชวแปะชมวิวแล้วครับโมเดิร์นทักค่ะใช่พี่กายป่ะถ้าใช่หรือไม่ใช่ก็รับ add หนูหน่อยนะรอมาเป็นชาติแล้วตอบกูที อี พี สิบก็ไม่ตอบนี่ปามาสิบสี่แล้วโอ้พี่กายต่อด้วย อี พี สิบเอ็ด สิบสี่แล้วครับพี่กา พี่รอนานแล้วนะโว้ยตอบกูบ้างไอ้รอตั้งแต่ อี พี เก้าแล้วโว้ย อี พี สิบสี่แล้วครูครับณัฐพัฒน์พี่กายรับ add หน่อยผม เอฟ ซี พี่กายถ้าใช้พี่กายรับ add ผมด้วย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 ครับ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 พี่ค่ะช่วยรับ add หน่อยค่ะห้าแสนล้านปีผ่านไปพี่ก็ยังไม่ตอบให้ไดโนเสาร์ตอบเลยครับนานขนาดนั้นพี่กายคะรับ add หน่อยพี่กายพี่กายพี่กายมีอะไรให้ดู พี่กายพี่กายพ่อแม่พี่ชื่ออะไรพี่รู้เปล่าพ่อผมชื่ออะไรพ่อผมชื่อพลเอก
ประยุทธ์ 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 โอ้เบบี ทำไมชอบล้อลุงกันจัง
รอพี่ตอบแชทเหมือนรอพระเยซูพูดไทยพี่กายหงิดเอ้ยกิดง่ายเฮ้ยเอากี่บาทเอากี่บาทพูดดีขนาดนี้หวังว่าน่าจะอยู่ใน อี พี สิบสามนะสิบสี่แล้วครับครูมีเงินเยอะต้องพูดว่าครูรวยแล้วครูไวล่ะพี่ผมเลิศวิวัฒน์ไงครับพอดีตังใน wallet เหลือแค่สามบาทเองขอบคุณครับที่ donate ให้สวัสดีครับครับคุณไก่รับ add หน่อยครับผมอยากรู้แหละพี่กลวยหัวกายครับอาตูดมาข้าจะตุ๋ยเจ้าพี่เมื่อไหร่เขาจะมีการเลือกตั้งครับต่อจากที่ช่องผมบินครับไอชิบหายสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กล้วยเอ้ยพี่เกเอ้ยพี่โกงเอ้ยพี่โกเอ้ยพี่ปลากายเอ้ยพี่กายเอ้ยถูกหรือยังวะอ๋อถูกแล้วทำไมไม่ตอบ พาไประนองยะลองยะยางเนี่ยครับอาจจะไปโดยวิธีชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำเพื่อที่จะได้เห็น she sell seashell by the shore ตื่นเช้ามาทำอาหารด้วยการใส่น้ำมันหอยตาหมีน้ำมันหมีตาหอยพอถึงกลางวันแสกๆเรียกคนที่อยู่ระนองระยองระยามาช่วยที่ระนองยะลองระราพี่ช่วยยายมอยขายหมียายมีขายหอยเพื่อช่วยให้ยายหาหมูหมึกกุ้งหมูหมึกกุ้งจึงยายมอยขายหมีนำมาขายพอยายมอยขายหมีมีเงินมีจนคุณยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยจึงให้คนในระยาละนองระยอดลองมาช่วยกันจำนวนสามล้านคนขอให้อ่านเร็วๆนี้นะครับ อี พี สิบสามหรือไม่ก็สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้าหรือก็ยี่สิบก็ได้นะครับผม อี พี สิบสามจะดีครับงั้น อี พี สิบสี่แล้วกันเป็นยังไงบ้างผมสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทำคลิปของเราผมก็เจอกันใน อี พี ที่สิบห้าครับผม โดยครับ
In a million, my lucky strike got me so high and then she dropped me, but she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me. She keep me up all night. This is what it sounds like.